สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ เหรียญนะครับ เอ่อหลวงปู่ทวดนะครับอาจารย์นอง วัดทรายขาวนะครับผมปีพศนะครับ เอ่อสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผม เป็นรุ่นที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับสร้างนะครับผม ก็ความพิเศษนะครับของรุ่นนี้คือด้านหลังมีรูปของพระสยามเทวาธิราชนะครับซึ่งเป็นรุ่นเดียวของ ท่านอาจารย์นองนะครับ ที่มีรูปพระสยามนะครับผม ด้านหน้านะครับก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ตรงนี้เป็น ยันคาถาหลวงปู่ทวดนะครับผม นี่นะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะครับ มีช้างซ้ายฝา ถึงว่าจะมีคำว่าวัดช้างให้แต่เหรียญนี้นะครับออกที่วัดทรายขาวนะครับเป็นหลวงปู่ทวด นั่งสมาธิเต็มองค์นะครับผม ห่วงเดิมพร้อมนะครับ ผิวก็สวยใช้ได้นะครับองค์นี้ มาที่ด้านหลังนะครับมาที่ด้านหลัง ก็จะเป็นรูปของพระสยามเทวาธิราชนะครับ นี่นะครับพระสยามเทวาธิราช ที่ระลึกครบรอบสามสิบปี ธนาคารแห่งประเทศไทย สาขาภาคใต้สิบธันวา สองห้าสามเจ็ดนะครับ แล้วก็มีการตอกโค้ดนะครับตรงนี้ด้วยนะครับแถวแถวนี้เนี่ยเหรียญเนี่ยเขาจะตอกแถวแถวนี้นะครับแต่เหรียญนี้ตอกตรงนี้นะครับผม นี่เหรียญนะครับ ถ้าคนเล่นอาจารย์นองเนี่ยเขาจะเรียกว่า เอ่อเหรียญอาจารย์นองหลังพระสยามเทวาธิราชนะครับก็จะเป็นที่รู้กันว่าเป็นเหรียญที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยสร้างนะครับผม มีในสารบบของทาง วัดทรายขาวอย่างแน่นอนชัดเจนนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผิวก็จะมีรุ้งน้ำมันก๊าซขึ้นนะครับผม ลุงลุงนะครับ เห็นไหมครับลุงขึ้นดีนะครับ เหรียญต้องดูให้คมๆนะครับ โอ้โหนี่ลุงขึ้นเยอะดีนะครับใช้ได้เส้นสายนี่ เสี้ยนกระจายนะครับด้านข้าง หลวงพ่อทวดโอ้โหตรงนี้ลุงนะครับ วัดช้างให้ ผิวก็สวยดีใช้ได้นะครับ น้ำมันก๊าซขึ้นเลยนะครับ ด้านข้างเป็นไข่ปลาล้อมรอบนะครับ มีความคล้ายคลึงกับเหรียญเลื่อน อาจารย์นองปีสามแปดอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ด้านหลังนะครับปึ๊บ พระสยามเทวาธิราชนะครับ พระสยามเทวาธิราช ถุงเงินนะครับ ที่ระลึกครบรอบสามสิบปี ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ สาขาภาคใต้ สิบธันวา สองห้าสามเจ็ด มีโค้ด ตรงนี้นะครับ ต่อโค้ดนะครับผม ชึบ ก็นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผมสำหรับเหรียญนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเหรียญนี้นะครับ ผมนะครับเปิดราคานะครับเหรียญนี้นะครับไว้ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับผม ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้นะครับผมให้ตลอดชีพนะครับผม รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ เหรียญนี้นะครับผม สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท หลังพระสยามเทวาธิราชนะครับ แล้วก็มีเหรียญที่ได้มาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นหลวงพ่อทวดวัดพังเถี่ยอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับ หลังเก้ารัชกาลปีพศสองพันห้าร้อยสอง นะครับเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับเหรียญนี้ นั้นผมเปิดราคาไว้ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม นี่ก็ได้มาใหม่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับเป็น เอ่อหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับผม ปีศูนย์เจ็ดนั่นเองนะครับเนื้อว่านพิมพ์สามทวดนะครับ เนื้อว่านพิมพ์สามทวดนะครับ องค์นี้ก็จะเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม นี่นะครับ ก็ได้มาใหม่นะครับอันนี้นะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ แล้วก็องค์นี้ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ส่วนองค์นี้นั้นนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็องค์ปิดท้ายนะครับได้มาใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นเตารีดพิมพ์ใหญ่เอนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโคนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินบล็อกทองคำ ผิวน้ำทองผาสวยมากๆนะครับองค์นี้ ผิวนั้นจลัดดีนะครับ มีกล่องเดิมด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยทำคลิปลงไปนะครับถ้ามี เวลานะครับหรือว่าจะล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตัวนี้ผมก็เก็บอยู่นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับเข้ามาอุดหนุนพระเครื่องนะครับในช่องผม นะครับทำให้ผม เอ่อมีโอกาสได้ขยับขยายมาถึงทุกวันนี้นะครับก็ ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับมาณที่นี้นะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดเนี่ยที่ยังไม่เช่าหาก็ไม่ว่ากันนะครับเข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์ ผมก็ดีใจแล้วนะครับทำความรู้จักดูกันไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามั่นใจแล้วนะครับองค์ไหนชอบก็โทรมานะครับสอบถามพูดคุยกันนะครับผมแต่ลูกค้าเนี่ยผมว่าตอนนี้ที่ผมทำช่องมาเกือบเกือบสี่ปีเนี่ยนะครับผมก็ ผมว่าผมมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับหลายร้อยคนนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณในความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับตั้งแต่หลักร้อยยันหลักแสนนะครับผม ราคาไหนก็ประกันแท้ให้ตลอดชีพทุกองค์นะครับไม่ เอ่อมั่วนิ่มนะครับไม่ตีกินนะครับผม ประกันแท้ให้ตลอดชีพทุกองค์นะครับ ก็นะครับเอ่อสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ